ใกล้ช่วงเทศกาลกินเจแบบนี้เรามาทำกิมจิเจเก็บไว้กินกันครับ ทั้งอร่อยทำง่ายและมีโปรไบโอติกด้วยนะครับ ช่วงเทศกาลกินเจเนี่ยจะมีของทอดของมันเยอะมากเลยใช่ไหมครับ เอากิมจิเจเนี่ยเอาไว้กินตัดเลี่ยนนะครับ มันเข้ากันมากๆ กิมจิเจสูตรนี้นะครับผมจะใช้ผักกาดขาวนะครับ เราจะมาหั่นเป็นขนาดพอดีคำเลยนะครับ เอาไปล้างน้ำให้สะอาด แล้วก็โรยด้วยเกลือครับ เคล้าส่วนผสมให้เข้ากันนะครับ แล้วก็พักทิ้งไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงครับผักกาดมันจะเริ่มเหี่ยวลงนะครับ แล้วก็จะมีความกรุบกรอบมากขึ้น หลังจากที่ผักกาดเราเนี่ยโดนเกลือเขาดูดน้ำออกไปแล้วนะครับ ส่วนตัวผมเนี่ยจะเอาผักกาดเนี่ยไปล้างน้ำดื่มสะอาดสักรอบหนึ่งครับ เพื่อลดโซเดียมของเกลือลงด้วย ขั้นตอนต่อมานะครับ เราก็จะมาทำแป้งหวานกันครับ ผมจะใช้น้ำเปล่าผสมกับแป้งข้าวเหนียวนะครับ แล้วก็ใส่น้ำตาลลงไป คนส่วนผสมให้เข้ากัน แล้วก็เอาไปตั้งไฟนะครับ จนแป้งเราเริ่มสุก แล้วก็เทใส่ภาชนะรวมเอาไว้ครับผมจะเพิ่มกลิ่นและก็รสชาติด้วยการเติมขิงลงไปในสูตรนี้นะครับ ตามด้วยพระเอกของเราอีกหนึ่งตัวก็คือเป็นแอปเปิลเอามาบดครับ จะใช้เป็นแอปเปิลเขียวหรือแอปเปิลแดงก็ได้นะครับ เอามาบดกับขิงครับ บดจนละเอียดเลยนะครับ แล้วก็เทเอาไปรวมในส่วนผสมของแป้งหวานครับ และเราก็เติมด้วยโกชูการูนะครับ หรือว่าเป็นพริกป่นเกาหลีนะครับถ้าใครไม่มีพริกป่นเกาหลีเนี่ยจริงๆจะใช้พริกชี้ฟ้าแดงบ้านเราก็ได้นะครับ เอาเมล็ดข้างในออกแล้วก็เอามาปั่น ก็สามารถทำให้เป็นสีแดงได้ครับ มันจะลดความเผ็ดลงได้ด้วย คนส่วนผสมให้เข้ากันครับ หลังจากนั้นผมก็จะเอาผักกาดขาวที่เราเตรียมไว้เนี่ยมาเคล้าส่วนผสมให้เข้ากัน แล้วผมก็เก็บใส่ขวดโหลแบบนี้เลยนะครับ ผมจะทิ้งไว้ที่อุณหภูมิห้องเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 1 วันถึง 2 วันนะครับ ขึ้นอยู่กับความเปรี้ยวของเพื่อนๆเลยว่าอยากจะได้ความเปรี้ยวมากเปรี้ยวน้อยแค่ไหนนะครับบางคนชอบกินหวานหน่อยก็อาจจะ 1 วันกำลังดีนะครับ ส่วนตัวผมเนี่ยสัก 2 วันนะครับ มันก็จะมีความอมเปรี้ยวอมหวานกำลังดีเลย แล้วก็สามารถเก็บไว้ในตู้เย็นได้เป็นเดือนเลยนะครับ 1 เดือน 2 เดือนเนี่ยสบายมากๆ แต่มันก็จะมีความเปรี้ยวขึ้นตามลำดับ ลองไปทำกันดูนะครับ กิมจิเจสูตรนี้กินกับพวกของทอดของมันต่างๆที่ในช่วงเทศกาลกินเจเนี่ยตัดเลี่ยนได้ดีมากๆเลยนะครับ แล้วก็ดีต่อลำไส้ต่อสุขภาพด้วยนะครับ